แม่จะบ่นอะไรนักหนาเนี่ย
แม่เป็นห่วงลูกนะ
กับแม่วะ ผมจะไปข้างนอก
อย่าไปเลยนะลูก
อย่ามายุ่งกับผม
สงสารแม่เธอ
ครอบครัวที่ขาดการดูแลเอาใจใส่ คือครอบครัวที่ไม่มีความสุข ลูกที่ไม่เอาไหน ติดยา หาเรื่องให้พ่อแม่ต้องเดือดร้อน
โอ้ยสวยแล้ว
ครับสวัสดีครับ
ดื่มแอลกอฮอล์มาหรือเปล่าครับเนี่ย
ผมก็ดื่มมาสักหน่อยนะครับไงไงไงก็ช่วยผมสักหน่อยครับ
นี่หรือคนของประชาชน เราอยากได้นักการเมืองที่ คิดจริง ทำจริง ไม่โกงกินบ้านเมือง
ผมจะทำชุมชนนี้ให้น่าอยู่ ผมจะเปลี่ยนแปลงแม่น้ำลำคลองให้สวยขึ้น และผมจะทำชุมชนนี้ให้สะอาดขึ้น เลือกผมนะครับ
ไม่เห็นจะเปลี่ยนเลย ยังสกปรกเหมือนเดิมเนี่ยดูดิ